มาต่อกันที่โดรนนะครับ กับสวัสดีครับเสี่ยจ้านี่ครับผมโอ้เสี่ยชาจากไร่อรัญภูมินะครับ ครับวันนี้ก็มีโอกาสเข้ามากันที่ไร่อีชานะครับ นี่ครับ เป็นโดรนนะครับ จากไร่อรัญภูมินะครับ โอ้จากเสี่ยชานะครับ วันนี้ให้เสี่ยชามาโชว์นะครับ
ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสาม
อันนี้ก็เป็นรีโมทนะครับ บรูน้ำเพื่อนหรอกครับเพื่อเพื่อนทิศเอียงเนี่ย
ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสาม
อันนี้ก็เป็น น่าจะ ที ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าบรรจุน้ำได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับตัวนี้
ศูนย์จุดสาม
ผมก็ยังไม่ได้สอบถามนะครับว่าข้อมูลเทคนิคจังไหนเนี่ยนะครับ แต่ในสภาพที่ลมแรงๆสินะครับ ทางเจ้าของเครื่องนะครับ เสี่ยช้านะครับ ว่าสู้ได้สบายนะครับ สู้ลมได้สบายนะครับ
ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม สามเมตร
ทำการส่งข้อมูลเส้นทางการบินไปยังโดรนเรียบร้อย ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสาม
โอ้
จี พี เอส Mode ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสาม Manual Mode จี พี เอส
อ๋ออันนี้ยางยังไง
ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง
สี โอ้
ความเร็วศูนย์ความสูง ศูนย์จุด
อ๋อ เริ่มแล้วนะครับ ไวไวไวไปลบกัน <laughs> คิวแตกแน่รุ่นเนี้ย โอ้ลงแฮงเติบนะครับ นี่ครับพี่น้องขึ้นแล้วครับตัวนี้เซ็นเซอร์รอบทิศนะครับ นี่ เห็นว่าพี่น้องเห็นละอองยาป่ะครับ ละอองน้ำนะครับลงนะครับ โอ้กระจายได้กว้างอยู่นะครับเนี่ย ตัวนี้ออโต้ตีไอ อ๋อ แต่เขาก็ต้องคอยอันนี้ตลอด
ความสูง สองจุดห้า ห้าสิบหกจุดสาม
อยู่ฝั่งนนอีกตัวหนึ่งนะครับ
สามจุดหนึ่งความสูง สองจุดสาม
โอ้ออกดีอยู่ตัวนี้แม่
ห้าสิบหกจุดสอง
ออกดีเนี่ยนี่แม่
สองจุดเจ็ดความสูง สองจุดหนึ่ง ห้าสิบหกจุด ความเร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง ความสูง สองจุดสาม
หนากว้างได้เจ็ดเมตรป่ะเนี่ยพี่
หกเมตร
หกเมตร กับสำหรับตัวนี้นะครับ กินความกว้างของแต่ละรอบประมาณหกเมตรนะครับ ไปกลับสิบสองเมตรแล้วครับพี่น้อง ไปกลับเนี่ย สองไร่แล้วเนี่ย <laughs> สองไร่ไปกลับอ่ะเขาเขาฉีดเดี๋ยวโอ้ยยางจนปวดขาได้ครับพี่น้องเนี่ย
แกไปฉีดแต่ละสอบแกก็ได้เทื่อละหลายแปลงเติบ
อืมครับ ยอมรับครับเทคโนโลยีวิศวมือนี่นะครับโอ้พัฒนาเข้ามาให้ชาวไร่ได้ดีนะครับแต่ก็แลกมากับต้นทุนสูงนะครับพี่น้อง สำหรับเสียช้าเนี่ยจิ๊บจิ๊บครับ สามแสนห้านะครับตัวนี้ค่าตัว แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนห้าตัวนะครับ แต่บ่รู้จักยังบ่รู้สเปคดีนะครับ เพราะว่าผมก็ยังบ่ได้สอบถามเราดีนะครับว่า แบตเตอรี่ใช้ตัวใดนะครับ
แต่เริ่มก่อน ยี่สิบ
ลงจอดนะครับแบบนิ่มๆนะครับผม เออ <laughs> เอาแม็กปวดหน่อยโอ้ตกใจหมด
ใช้น้ำยาไปหกลิตร ได้ได้งานหนึ่งไร่พอดี
ว่าหันเบิก เอ่อขออนุญาตนะครับโอ้อันนี้ครับพี่น้องอันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยเบิดนะครับ ขอบคุณ มีเสียงบอกด้วยนะครับ โอ้ดีครับ
ครับทำอะไรยี่สิบลิตรครับ
เติมยัง
เติมแบตดิ
เปลี่ยนเปลี่ยน
แบตมาเปลี่ยนตัว
เติมเติมน้ำด้วยโอ้เดี๋ยวมาเติมมารู้เรื่อง
<laughs> ออยออยเลอร์ออยเลอร์โดน
เออเอาเรื่องถามเราด้วย สามแสนห้าครับ
นี่ครับสำหรับในการขึ้นบินแต่ละเที่ยวนะครับ สมมติว่าเขาบินไปแล้วนะครับ
ลูกนอกนั่นเนี่ย
เขาก็ ลงมาแล้วถึงแบตเตอรี่ลูกนั่นจะเหลืออยู่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนะครับ
กะกะบ๊อบนั่นได้ครับ
บ่แนะนำปานใด บ่แนะนำปานใด
แต่ทำนี่มันก็ได้อยู่เขาก็ต้องบิดต่ำๆครับ
<laughs> เมื่อกี้นะครับเพดานบินสามเมตรนะครับ จากพื้นดินนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับจียาอันนี้เป็นผสมสีแค่สีแค่นั้นนะครับ ยังไม่ได้ใส่ไอ้นั่นนะครับผม
นั่นใช้สี ตัวอาหารนี่เหรอครับ
ครับเพื่อให้มันรูปเห็นแล้วชัดเจนร่องชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ไปกลับก็ไม่ได้สองไรหรือครับว่า <laughs> ถือว่าได้งานเร็วนะครับ ตอบแทนอันนี้เป็นน้ำนะครับ เติมน้ำเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ในการลงจอดทีละครั้งนะครับ นี่นะครับ กับเสียชานะครับวันนี้ เสียปีชาไร่อรัญภูมิจัดให้นะครับ มาโชว์นะครับ พี่น้องโชว์ให้พี่น้องเขา ในงานเขาเห็นนะครับ ฟังมูลกับมีนะครับฟังหนึ่งกับคนหลายนะครับ เบิ้งเครื่องจักร กันไปหลายๆตัวนะครับ กดตัวนี้นะครับกลับกล้องกดรูปไอศกรีม นี่นะครับพี่น้อง อย่ามาพี่ แม่น
ว่าที่มัน มันขาย
ใครยัง
ยา ยาฆ่าเชื้อ
มาขายอยู่ดิ
เอาไอ้ช้าขับเองเลย
อ๋อแม่นเราก็เราก็ลงมาแม่นได้แบบขับขี่มาหรือได้ไปพี่ จะมีแบบขี่ไปเด้อ มีแบบขี่แล้วครับ บ่มีแบบขี่ขึ้นมาได้เด้อ อ่ะไปกันต่อนะครับรอบสองนะครับผม ก็ต้อง test กันนะครับ test test ว่ายาวบ่ครับอ่ะ มาชม test take off กันนะครับ ตัวนี้รอบมอเตอร์ เดี๋ยวสิพาไปจอนะครับมาข้อมูลเทคนิคสำเร็จนะครับรอบมอเตอร์ นี่ครับ สำหรับเมื่อกี้ทางเสียช้าได้มากตำแหน่งไว้ที่เดิมแล้วครับกับทางไอ้โดนจำตำแหน่งก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ กลับไปที่เดิมก็เริ่มฉีดจากจุดเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่าเสียช้าได้วาดแปลงตำมากตำแหน่ง จี พี เอส ไว้แล้วนะครับ ไปรอบนี้ก็เป็นหนากว้างสิบแปดเมตรครับความยาวความยาวน่าจะสอง สองร้อยเมตรถึงมั้งครับเสีย ประมาณสองร้อยเมตรครับ ก็ลองคูณเบิ่งครับว่าได้พื้นที่หลายไปไหนนะครับขึ้นบินรอบนึง ถือว่าออกดีนะครับ ที่มองมองไปเนี่ยเราออกออกออกดีมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กลับมารอบนี้เป็นยี่สิบสี่เมตรแล้วนะครับ โอ้ถือว่าได้งานเร็วนะครับ พี่น้อง แป๊บๆฉีดได้หลายแล้ว อันนี้ลมมันแรงนะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ลมเบากว่านี้นะครับ จะได้ผลดีกว่านี้นะครับ อันนี้เพดานบินสามเมตรครับ ครับสำหรับ นี่นะครับ
ห้าสิบสี่จุดเจ็ดความเร็ว หนึ่งจุดแปด ความสูง หนึ่งจุดเจ็ด
อ๋อสำหรับรีโมทนะครับ จะมีเสียงเป็นภาษาไทยเมนูภาษาไทยดีมากนะครับ จะบอกตลอดนะครับว่า
สี่
แจ้งเตือนมานะครับ ว่าความเร็วอย่างจังไหนครับ
ห้าสิบสี่จุดหนึ่งความเร็ว สาม ความสูง หนึ่งจุดเจ็ด ห้าสิบสี่จุดหนึ่งความเร็ว สาม ความสูง หนึ่งจุดห้า
เสี่ยปรีชาถือว่าเป็น smart farmer ผู้หนึ่งนะครับ ที่จากไร่ยนต์ภูมินะครับที่ได้รับรางวัล ดีเด่น หลายรางวัลเลยนะครับ จากมิตรผลนะครับ เป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลิตอ้อยให้ทางโรงงานมิตรผลนะครับ ซึ่งเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาปรับใช้ ได้หลายมากนะครับ บ่ว่าสิเป็นอ้อยเพิ่นนี่โอ้งามซุแปลงครับพี่น้อง ทางผมก็ได้เข้ามาดูงานนำเพิ่นเรื่อยๆครับ เอาไปปรับใช้กับของเจ้าของนะครับ นี่ก็ จะลงจอดนะครับที่นี่ โอ้ลมแรงนะครับ ถือว่าลมแรงมากเลยครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ